ครับสวัสดีครับจากร้าน Kitniranphone ลำพูนบายลุงช่างนะครับหลัง จากงานที่ Realme C30 เนาะ นะครับเป็นโปรแกรม Buno นะครับมันก็เป็นลายวงจรที่จะทำให้เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าไฟจากตูดชาร์จแล้วแพชาร์จขึ้นมาที่บอร์ดเนี่ยตรงนี้นะครับจุด test point ตรงนี้นะครับว่า มาตามปกติหรือเปล่านะครับ ในเคสนี้ก็ที่ลูกค้าแจ้งไว้ว่าชาร์จได้ 20% แล้วก็มันก็ดับไปนะครับ ลุงช่างก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตูดชาร์จดีกว่านะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะหลวมหรือว่ามันจะเสียหรือเปล่านะครับ นะ อันนี้ลุงช่างก็ตัดสินใจเปลี่ยนตูดชาร์จเลยนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราต้องไปงมโข่งนะครับว่าเอ๊ะ ว่ามันขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ว่าชาร์จเข้าไม่เข้านะครับ เพราะว่าเช็คตามพวกนี้มันก็โอเคแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ปุ๊บนะครับ ทุกคนเมื่อลุงช่างเปลี่ยนตูดชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ลองมา เสียบชาร์จดูนะครับ โอเคนะครับเข้า 0.5 นะครับแต่ทีนี้มันกำลังเข้าหน้าเมนูอยู่นะ กำลังเข้าอยู่นะครับ พอมัน 95% แล้วก็ มันก็ชาร์จได้เกือบแอมป์กว่าๆนะครับเพราะว่ามันก็จะเต็มแล้วเนาะ ก็ได้ 75 แต่ถ้าแบตไม่มีไฟเลยนะครับหรือมีแค่ 20% มันก็จะขึ้นแอมป์กว่าๆนะครับโอเค ก็แสดงว่าชาร์จเข้าผ่านนะครับ เนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับโอเคนะครับสำหรับเคสนี้ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ Realme เนาะ Realme C30 นะครับมาด้วยอาการชาร์จไม่เข้า นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ทีนี้เราก็มาประกอบกันใส่ไอ้ซ็อกเก็ต ใส่แพรปุ่ม power ด้วยนะครับ แล้วก็เวลากดนี่ จับไปปลายนะครับจะไปกดกลางจอนะจอมันจะแตกมีปัญหาได้ นะครับ นะกดแบบนี้ นะครับก็รีดไปนะครับ มันก็จะดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะครับเป็นพลาสติกเนาะ จับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ขันน็อตได้นะครับ โอเคนะครับก็ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เช็คดูให้ดีนะครับ เรากดตรงนี้ให้มันเรียบสนิทนะครับ นะ แล้วก็เราก็ใส่ซิม เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ ชาร์จเสียบชาร์จนะครับ มันก็ขึ้นแล้ว นะครับ พอมันดีดเข้าหน้าเมนูมันก็จะ กินกระแสเต็มพิกัดนะครับ โอเคนะครับได้แล้วทีนี้เราก็ลองเปิดเครื่องดู นะครับ เพราะตรงนี้มีรอยแตกนะเนี่ย ต้องระวังนะครับไม่งั้นเราจะต้องเสียเงินซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ พอมันดีดเข้าหน้าเมนูนะครับมันก็ขึ้นจะแอมกว่า นะครับ ขึ้นมาแอมกว่าเลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคแล้ว กินกระแสเต็มพิกัดแล้ว เข้าใส่รหัสล็อกหน้าจอไว้นะครับไม่เป็นไรโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับปิดฝาหลังแล้วส่งงานได้ครับขอบคุณครับจากร้าน Kitniranphone ลำพูนบายลุงช่างนะครับ